เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยดันไปอยู่ในมือของคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย 12 คนนี้แหละครับ คือหัวใจหลักของการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุน ซึ่งเป็นแนวคิดทางกฎหมายที่ทั้งทรงพลัง แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมาลานานหลายศตวรรษเลยทีเดียว ว่าแต่มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง แล้วในโลกยุคใหม่แบบนี้ มันยังเป็นหลักประกันความยุติธรรมได้อยู่จริงหรือเปล่า เราจะมาสำรวจเรื่องราวทั้งหมดนี้กันครับ
ใช่ครับคำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางของเรื่องนี้เลยก็คือทำไมล่ะทำไมเราถึงยอมให้กลุ่มคนแปลกหน้า ไม่ว่าจะ 12 คนหรือกี่คนก็ตาม มาเป็นคนชี้เป็นชี้ตายในชีวิตของคนคนหนึ่งได้ ฟังดูแล้วอาจจะเสี่ยงมากๆเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน นี่คือเสาหลักของความยุติธรรมในหลายประเทศทั่วโลกเลย
โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อ มาเคลียร์กันให้ชัดๆก่อนดีกว่าครับว่าไอ้คำว่าการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุน หรือ jury trial เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันก็คือกระบวนการที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยแหละครับ ได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญมากๆ ในการตัดสินว่าข้อเท็จจริงต่างๆ ในคดีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ภาพนี้โอ้โห มันโชว์ความแตกต่างแบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองดูฝั่งหนึ่งนะฮะ นั่นคือ jury trial ที่มีประชาชนทั่วไป หรือที่เรียกว่าเพื่อนร่วมสังคมเนี่ยมาช่วยกันหาความจริง โดยมีผู้พิพากษาคอยดูแลเรื่องข้อกฎหมายอยู่ ทีนี้พลิกมาดูอีกฝั่ง นั่นคือ bench trial ที่ผู้พิพากษาเพียงคนเดียวต้องรับบทบาททั้งหมดเลย นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ระบบยุติธรรมของสองแบบนี้มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมไอเดียนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นนะเราต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อยฮะ กลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของมันเลย ในโลกยุคโบราณนู่นเลยครับ ที่ที่เมล็ดพันธุ์ของความยุติธรรมโดยประชาชนเนี่ยมันเริ่มงอกขึ้นมา
จุดสตาร์ทจริงๆ เนี่ยต้องย้อนไปไกลถึงเอเธนส์โบราณเลยครับ พวกเขามีระบบที่เรียกว่า Dikastai ซึ่งหัวใจของมันง่ายมากเลยครับ คือทำยังไงก็ได้ให้คนที่มาตัดสินคดี คือประชาชนทั่วไป ไม่ใช่พวกชนชั้นสูงหรือผู้มีอำนาจ เพื่อป้องกันการใช้อิทธิพลมาบิดเบือนความยุติธรรม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากๆในสมัยนั้น และถ้าอยากรู้ว่าเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แค่ไหนนะฮะ ดูตัวเลขนี้ครับ 1,501 ใช่ครับ 1,501 คน นี่คือจำนวนลูกขุนที่อาจจะต้องมานั่งพิจารณาคดีที่มีโทษถึงชีวิตคดีเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่ 10 20 คน แต่นี่คือเป็นพัน มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าพวกเขาเชื่อมั่นในการมีส่วนร่วมของประชาชนแบบสุดๆ ไปเลย เพื่อให้แน่ใจว่าคำตัดสินมันสะท้อนเจตนารมณ์ของสังคมอย่างแท้จริง แล้วไอเดียแบบนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ที่กรีซที่เดียวนะครับ พอเราข้ามฝั่งมาดูที่สาธารณรัฐโรมันบ้าง เราก็จะเจอระบบคล้ายๆกันเลย ที่เรียกว่ายูดิเกสซึ่งก็คือพลเมืองที่ถูกเลือกมาทำหน้าที่ตัดสินข้อพิพาทต่างๆ นี่มันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับว่า แนวคิดความยุติธรรมโดยประชาชนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แพร่หลายแล้วก็สำคัญมากๆในโลกยุคโบราณจริง ๆ โอเค จากยุคโบราณ เราจะวาร์ปกันมาสู่จุดเปลี่ยนที่บอกได้เลยว่าสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของคณะลูกขุนเลยครับ นั่นก็คือที่ประเทศอังกฤษที่นี่แหละครับ ที่แนวคิดนี้จะถูกเคี่ยว ถูกหล่อหลอมผ่านความขัดแย้งต่างๆ จนกลายมาเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันในทุกวันนี้ ไทม์ไลน์นี้ต้องจำให้ดีเลยครับ มันสำคัญมาก มันเริ่มจากศตวรรษที่ 12 ตอนนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่2เนี่ยเริ่มเอาระบบนี้มาใช้แก้ปัญหาเรื่องที่ดินก่อน จากนั้นก้าวที่ใหญ่มากๆเลยก็คือปี 1215 ครับ ที่แมกนาคาตาหรือมหากฎบัตรเนี่ยได้บันทึกสิทธินี้ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย และจุดพีคสุดๆเลยก็คือปี 1670 ในคดีของบุชเชล ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นแหละครับ ที่เป็นการประกาศอิสรภาพของคณะลูกขุนอย่างแท้จริง ว่าพวกเขาจะไม่ถูกลงโทษเพราะคำตัดสินของตัวเอง
และนี่คือประโยคในตำนานจากแมกนาคาตาที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลเลยครับ ห้ามมิให้จับกุมเสรีชนคนใด เว้นแต่โดยคำตัดสินอันชอบด้วยกฎหมายของคนในระดับเดียวกัน โห แค่ประโยคสั้นๆ แค่นี้เองครับ แต่มันกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ของสิทธิในการได้รับพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุน ที่ส่งอิทธิพลไปทั่วทั้งโลกจนถึงวันนี้เลย
แล้วเรื่องราวการต่อสู้เพื่อหลักการที่ว่าเนี่ยมันก็มาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดในคดีของบุชเชลนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ คณะลูกขุนเนี่ยตัดสินให้จำเลยพ้นผิด แต่ผู้พิพากษาไม่พอใจ โกรธจัดถึงขั้นสั่งขังลูกขุนยกชุดเลย คิดดูสิครับ แต่สุดท้ายครับศาลสูงก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ครับ สั่งปล่อยตัวพวกเขา ซึ่งนี่มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการตอกย้ำว่าคณะลูกขุนมีอิสระ และไม่มีใครหน้าไหนมาบังคับคำตัดสินของพวกเขาได้
หลังจากที่แนวคิดนี้มันลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงในอังกฤษแล้วนะครับ มันก็เหมือนกับการออกเดินทางครั้งใหญ่ไปทั่วโลกเลย แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มันก็ไม่ได้สวยหรูตลอดทางนะฮะ เพราะมันถูกเอาไปดัดแปลงเปลี่ยนรูปแบบ แล้วในบางที่ก็ถึงขั้นถูกปฏิเสธไปเลย
ตารางเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ อย่างที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะใช้ลูกขุน 12 คน แล้วในคดีอาญานะครับ ต้องตัดสินเป็นเอกฉันท์เท่านั้น คือทุกคนต้องเห็นตรงกันหมด แต่พอข้ามไปที่สกอตแลนด์ อ้าว ไม่เหมือนกันแล้ว เขาใช้ลูกขุนตั้ง 15 คนน่ะ แล้วก็ใช้แค่เสียงข้างมากธรรมดาก็พอ ส่วนที่ฝรั่งเศสอันนี้น่าสนใจ คือมีลูกขุน 6-9 คน นั่งตัดสินร่วมกับผู้พิพากษาอาชีพอีก 3 คนเลย แล้วก็ใช้เสียง 2 ใน 3 ในการตัดสินครับ
แล้วความหลากหลายมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อย่างในกรีซเขามีระบบที่เรียกว่าศาลผสม คือเอาผู้พิพากษาอาชีพมานั่งตัดสินคดีร่วมกับประชาชนไปเลย หรือที่สวีเดนเขาก็มีผู้พิพากษาสมทบที่เรียกว่า nämndemän ซึ่งก็คือประชาชนทั่วไปที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ในขณะที่ฝรั่งเศสเขาจะเก็บระบบคณะลูกขุนไว้ใช้ เฉพาะกับคดีที่มันร้ายแรงจริงๆ เท่านั้น
แต่ในทางกลับกัน ก็มีอีกด้านหนึ่งของเหรียญเหมือนกันนะครับ หลายประเทศเลย อย่างสิงคโปร์แอฟริกาใต้ มาเลเซีย หรืออินเดีย กลับตัดสินใจที่จะเดินอีกทางหนึ่ง คือยกเลิกระบบนี้ไปเลย เหตุผลหลักๆ ที่เขากังวลกันก็คือ กลัวว่าลูกขุนอาจจะมีอคติส่วนตัว หรืออาจจะโดนสื่อชี้นำได้ง่าย หรือบางทีอาจจะไม่เข้าใจข้อกฎหมาย หรือข้อเท็จจริงในคดีที่มันซับซ้อนมากๆพอ ซึ่งมันก็เป็นอีกมุมที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนั้นเนี่ยก็พาเรามาถึงโลกยุคปัจจุบันนี้แหละครับ ที่ที่ระบบคณะลูกขุนเนี่ยกำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุด ท่ามกลางข้อถกเถียงที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น และก็แรงกดดันจากโลกยุคใหม่ ที่กำลังตั้งคำถามถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน
ความท้าทายที่น่ากลัวที่สุดของการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนในทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่การถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนนอกนะครับ แต่คือการที่ตัวมันเองกำลังค่อยๆหายไป
กราฟแท่งนี้ผมว่าน่าจะทำให้หลายคนช็อกเลยนะฮะ คือถึงแม้เราจะพูดกันอยู่ตลอดว่า สิทธิในการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนมันสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในโลกความจริงโดยเฉพาะที่อเมริกา มีคดีอาญาส่วนน้อยมากๆมากๆเลยครับ ที่ไปถึงชั้นศาลที่มีคณะลูกขุน เพราะคดีส่วนใหญ่แบบท่วมท้นเลยนะฮะ มันไปจบลงด้วยกระบวนการที่เรียกว่า plea bargain หรือการต่อรองคำรับสารภาพ เพื่อแลกกับการลดหย่อนโทษ
เรื่องนี้มันก็มีสองด้านให้มองครับ ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็วิจารณ์ว่าการต่อรองคำรับสารภาพแบบนี้ มันเหมือนการบีบให้จำเลยอย่างไม่เป็นธรรม ให้ต้องยอมสละสิทธิ์ในการต่อสู้คดีของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ฝ่ายที่สนับสนุนเขาก็แย้งว่า เฮ้ย มันเป็นวิธีที่ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลา แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ในการที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับ ในโลกที่การพิจารณาคดีในศาลจริง ๆ มันกำลังค่อยๆ หายไปแบบนี้ แล้วอนาคตของความยุติธรรมโดยประชาชนล่ะ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงต่อไป ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่คำถามสำหรับนักกฎหมายนะครับ แต่มันคือคำถามสำหรับเราทุกคนที่ยังเชื่อในหลักการนี้อยู่